ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ อย่างคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะเรามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันเนาะเราได้เข้ามา2กล่องท่านผู้ชมฮะเข้ามา2กล่อง รู้สึกว่าจะมีครุฑเก้าเหลี่ยมส่งตรวจเดี๋ยวเราดูกล่องนี้กันก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะใคร คิดอยากจะหาเหรียญขายท่านผู้ชมฮะก็ลองดูคลิปของช่องของป.ปลาด้วยนะดูคลิปช่องของป.ปลา หากจะหาเหรียญขายช่องของป.ปลาก็ติดตามช่องของป.ปลานิดนึงนะจะได้รู้ว่าช่องของป.ปลารับซื้ออะไรอ่ะกล่องนี้เป็นกล่องเปล่าแล้วท่านผู้ชมฮะ เราเปิดกล่องที่จะตรวจสอบเหรียญกันด้วยเนาะก็ภาวนาให้เป็นเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยม ของแท้ท่านผู้ชมฮะเนาะป.ปลาอยากได้ทุกกล่องที่ส่งมาท่านผู้ชมฮะนะป.ปลาอยากให้ท่าน ได้เงินด้วยนะอยากให้ท่านได้เงินด้วยไม่ต้องเสียเวลาค่าจัดส่งมาเนาะอยากให้เป็นครุฑของแท้เลยสำหรับครุฑเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะ5 บาทเก้าเหลี่ยมเนาะอย่างที่เรารู้กันมีเหรียญปลอมด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารเดี๋ยวป.ปลาเก็บไว้ให้เนาะ ตรงนี้อาศัยกล่องเข้าเลยหมายเลขบัญชีธนาคารอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญเสด็จ <laughs> เสด็จนิวัฒน์พระนคร อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวดู ครุฑเก้าเหลี่ยมกันก่อนดีกว่าตรงไหมเอ่ยตรงไหมเอ่ยป.ปลาวางไม่ค่อยจะตรงกล้อง ท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คืออ่ะให้ดูกันก่อนนี่คือรูปแบบของครุฑ5 บาท9เหลี่ยม ปีพ.ศ. 2515 ผลิตมาหลายสิบล้านเหรียญแล้วก็พบเจอ เหรียญที่ ถูกปลอมถูกดัดแปลงกันมาเยอะในยุคนั้นผลิตออกมาปีพ.ศ. 2515 แล้วก็มีเหรียญปลอมเข้ามาปะปนมากหลังจากนั้นทางการทางรัฐบาลทางกรมธนารักษ์อะไรก็ประมาณนั้นนะเจ้าหน้าที่นะเขาก็มีการเรียกเก็บเหรียญนี้คืนแต่ก็เก็บไม่หมดนะเนาะเป็นเรื่องธรรมดาก็ยังมีตกค้าง ฉะนั้นอ่ะเรามาดูที่ว่ามีเหรียญแท้ไหม มีเหรียญแท้ไหมภาวนาให้เป็นเหรียญแท้ทั้งหมดท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่ดูเอานะฮะนี่คือครุฑเก้าเหลี่ยมนะใครที่มีอยากส่งตรวจสอบเพราะมีหลายคนทราบข่าวมาว่าไม่กล้าส่งมาอะไรประมาณนั้นก็คงจะเนาะ ก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหมยังไม่มั่นใจป.ปลาว่าป.ปลาจะเป็นของแท้ไหมตรงนี้ป.ปลาก็กังวลแทนเหมือนกันไม่ต้องห่วงฮะถ้าตรงนี้แท้ป.ปลาบอกว่าแท้เลยเนาะสร้างความมั่นใจกับท่านป.ปลาเป็นช่องสาธารณะนะ ไม่ต้องห่วงโอเคท่านผู้ชมฮะเท่าที่ดูเป็นเหรียญปลอมเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดเลย <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะเท่าที่สายตาป.ปลาดูนะป.ปลาว่าเป็นเหรียญแท้เกือบทั้งหมด นี่คือ ป.ปลาไม่ได้ตัดคลิปนะป.ปลาพูดตรงๆเลยถ้าดูจากตาเปล่าแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ท่านผู้ชมนะฉะนั้นความหวังก็คือการส่องกล้องป.ปลาใช้กล้องเล็กส่องนะท่านผู้ชมแล้วก็ส่องนั้นคงจะต้องดึงภาพออกเพื่อมาติดสายตาช่องป.ปลานะเพื่อความแม่นยำพอนะเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดคอยดูป.ปลาจะคาดถูกหรือเปล่าจากตาเปล่าป.ปลาโอเคเนาะ ลองดูกันท่านผู้ชมเราเริ่มเหรียญแรกเลยท่านผู้ชมเราได้มากี่เหรียญเอ้า3 4 5 6 7 8 9 10 เหรียญท่านผู้ชมฮะมาดู โอเคไหมฮะสายตาป.ปลาสิแม่นยำไหม <laughs> เดี๋ยวปอปานิ่งนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะโอเคฮะเหรียญนี้เหรียญแท้ เหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะดูเหรียญที่2แท้ฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะนะ แท้ แท้ฮะท่านผู้ชมตรงกล้องไหมตรงเนาะ ปอปาภาวนาให้เป็นเหรียญแท้ทั้งหมด นะเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดท่านผู้ชมฮะจากสายตาปอปาที่ดูตาเปล่าเมื่อกี้นี้ปอปามั่นใจเหลือเกินว่า เหรียญของเจ้านี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเหรียญแท้ค่อนข้างจะเอา 90% ก่อนเนาะถามว่าปอปาเก่งเกินแท้ท่านผู้ชมฮะ เจ้าของกล่องนั่งยิ้มนะเพราะเจ้าของกล่องนี้ปอปามั่นใจเลยว่าเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านเนี่ยรู้นะว่าเป็นเหรียญแท้แต่เขาทำตามเงื่อนไขช่องของปอปานะว่าส่งมาตรวจสอบ ปอปา ยอมรับฮะว่าเจ้าของเหรียญท่านนี้ไม่ใช่ธรรมดาปอปาไม่ใช่เยินหย่อท่านผู้ชมนะ ถ้างั้นต้องเป็นเหรียญปลอมบ้างละแสดงว่าก่อนจะมีช่องปอปารับซื้อเนี่ยก่อนปอปาจะมาเป็นปอปาแสดงว่าเขาเป็นนักสะสมระดับขั้นเทพแล้วแหละ ท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญแท้ทั้งหมดเลยนี่คือ5 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 รู้สึกวันที่ประกาศใช้จริงเนี่ยมันเป็นปีพ.ศ. 2516ท่านผู้ชมนะตอนผลิตเนี่ยเป็นพ.ศ. 2515 บนหน้าเหรียญ แต่วันที่ประกาศใช้จริงเป็นพ.ศ. 2516 เท่าที่ปปา สืบทราบมาท่านผู้ชมมาสรุปแล้วเหรียญครุฑ5 บาท 9เหลี่ยมท่านนี้เป็นเหรียญแท้ทั้งหมดโอเคนะฮะ ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะโอ้โหยอมรับว่าคุณขั้นเทพมากนะปอปาแนะนำว่าถ้าหากได้รับเงินจากน้องแอดมินค่าเหรียญแล้วคุณจะหาเหรียญส่งช่องของปอปาปอปาก็ยินดีนะฮะนะโอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นเสด็จ2 เหรียญ
เจ้านี้เคยส่งมา100 เหรียญนะ
อะไรนะฮะ
เจ้านี้เคยส่งมา100 เหรียญ
อ๋อเจ้านี้เคยส่งหมอสมัยช่วงก่อนๆนู้นใช่ไหมเนี่ยวันนี้เราส่งเหรียญแท้มาหมดเลย โอเคนะฮะ เรามาดูรายการตรงนี้อันนี้ก็เป็นเหรียญ25 สตางค์ปี 30ท่านผู้ชมฮะได้มา1เหรียญตรงนี้จะเป็นปี 34 ของ50 สตางค์อันนี้เป็น25 สตางค์นะท่านผู้ชมนะปี 30อันนี้เป็น50 สตางค์ปี 30ไป34 34 34เอาละ แล้วก็50 สตางค์ ปี 34 เช่นเดียวกันท่านผู้ชมเราได้กันมา3เหรียญนะ50 สตางค์ปี 34 ผลิตน้อยหายากลำดับที่2ของเหรียญ50 สตางค์เนื้ออลูมิเนียมบอนหรือว่าทองเหลืองรูปแบบพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะเราได้กันมา3เหรียญแล้วก็ได้รูปแบบพระเศียรเล็กเนื้ออลูมิเนียมบอนเช่นเดียวกันฮะเป็น25 สตางค์ปี 30 ท่านผู้ชมฮะโอเคนะฮะเป็นเหรียญที่ช่องประปารับซื้อ3รายการละ3รายการละเห็นไหมฮะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเสด็จกับเดี๋ยวดูอีกรอบเนาะ เพราะเจ้าของเหรียญเขานั่งรุ่นเขาอยู่ฮะ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นเสด็จกับ 3 รอบท่านผู้ชมฮะเหรียญ1 บาทที่ลึกเนาะอ่ะ อันดับที่1อันดับที่2พูดถึงได้รับความนิยมนะแล้วก็มีอีก2วาระ โปรยข้าวกับของอะไรนะ25 ปีองค์การอนามัยโลกใช่ไหมฮะอ่ะนั่นก็เป็นเหรียญเด็ดเช่นเดียวกันอ่ะโอเคนะเราได้กันมาอีก2เหรียญท่านผู้ชมฮะใครที่มีทั้ง3ชนิดนี้ส่งช่องป.ปลาได้นะฮะป.ปลารับซื้อเลยนะฮะโอเคเนาะณปัจจุบันวันนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ค่อยว่ากันใหม่ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็น เหรียญของรัชกาลที่5ท่านผู้ชมฮะนะก็เป็นเหรียญ โสรสเอ่ยนะแล้วก็ช่อชัยพฤกษ์เอ่ยประมาณนี้เอาใครที่มีนะฮะท่านผู้ชมฮะเรารับซื้อกันตามสภาพเดี๋ยวป.ปลาจะทำคลิปคลอดออกเร็วๆนี่นะมั้ง หากป.ปลามีเวลาเนาะ อ่ะเหรียญรุ่นนี้ท่านผู้ชมฮะมีทั้งช่อชัยพฤกษ์ท่านผู้ชมฮะเรียกช่อชัยพฤกษ์นะเป็นของรัชกาลที่5อ่ะรัชกาลที่5มีช่อชัยพฤกษ์แล้วก็มีสยามเทวาธิราชก็มีทั้งซีกเสี้ยวอัดโสรสท่านผู้ชมฮะนะก็มีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยกันใครมีแบบนี้ก็นะหากสภาพชัดเจนเราก็ซื้อตามสภาพเพราะว่าท่านผู้ชมฮะเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาโอ้โห นะตั้งแต่รศท่านผู้ชมลองคิดดูว่าอายุอานามไม่ใช่น้อยเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะหาพบเจอเหรียญสภาพอยู่ยงคงกระพันเดิมๆเนี่ยค่อนข้างจะยากป.ปลาเข้าใจนะฮะแต่ว่าช่องของป.ปลาเป็นช่องที่รับซื้อเข้ามาแล้วก็แบ่งปันนักสะสมแน่นอนฮะตามหาเหรียญหายากนักสะสมที่รอช่วงต่อจากช่องป.ปลาเขาก็ต้องการเหรียญ หายาก <laughs> ประมาณนั้นนะฮะอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะวันนี้ ป.ปลาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญมากเลยนะทั้ง4รายการ5รายการเนี่ยนะรวมถึงเหรียญโบราณเนี่ยท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญที่อ่ะป.ปลารับซื้อทั้งหมดตรงนี้ถึงว่าป.ปลาจะไม่รับซื้อแบบเป็นทางการนะแต่ถ้าหากใครมีเหรียญแบบนี้เหรียญที่ป.ปลารับซื้อแบบเป็นทางการอยู่ปัจจุบันวันนี้แล้วมีเหรียญโบราณแบบนี้หรือว่าเหรียญสตางค์รูนะก็สามารถติดต่อเข้ามาท่านผู้ชมฮะนะอ่ะเดี๋ยวยังไงแล้วภาพพอจะมองเห็นไหมแล้วก็ มองเห็น ตัวหนังสือตัวเลขชัดเจนก็ขายกันได้แล้วท่านผู้ชมฮะนะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรา มีการที่จะเปิดรับซื้ออยู่ท่านผู้ชมฮะนะเหรียญนี้ป.ปลาเท่าที่ป.ปลาตรวจสอบบางรุ่นเนี่ยเหรียญซีกเหรียญเสี้ยวเหรียญอะไรพวกเนี้ยเนี่ยที่ป.ปลาท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เขามีเหรียญปลอมมาท่านผู้ชมนะเดี๋ยวป.ปลาจะตรวจสอบแล้วก็ เดี๋ยวป.ปลาส่งข่าวให้ทราบนะก็บอกว่าน่าจะมีเหรียญปลอมด้วยที่ป.ปลาได้มาแล้วป.ปลามาศึกษามาเปรียบเทียบดูนะมีเหรียญปลอมด้วยแต่อาจจะมากไหมป.ปลาก็ไม่มั่นใจอ่ะอันนี้สยามเทวานะ สยามเทวาก็ มีตั้งแต่เหรียญนั่นท่านผู้ชมอะไรล่ะเหรียญซีกเหรียญเสี้ยวเหรียญโสรสเหรียญอัดอย่างที่เราเห็นนี่แหละนะแล้วก็มาเป็นช่อชัยพฤกษ์สวยๆนี่ก็ราคาแพงเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะสวยๆเดิมๆนะฮะเดิมๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ผุสนิมกัดเพราะว่าเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ผลิตมาหลายปีนะแต่ว่า ป่าว่าน่าสะสมนะฮะการสะสมของเนี่ยก็ต้องมีของอายุมากๆอายุมากๆแล้วก็ผลิตน้อยๆโอเคไหมฮะเนาะนั่นคือของอยู่ยงคงกระพันที่จะสะสมกันเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ปอปาเปิดกล่องได้รับเหรียญก็เอาเราได้เหรียญกันมาจากกล่องแรกเนี่ยก็โอเคเลยเป็นเหรียญโบราณด้วยแล้วก็เป็นเหรียญได้รับความนิยมด้วยอันนี้ก็เป็นเหรียญถือว่าจะอยู่ในยุคโบราณหรือว่ายุคกลางยุคดีนะเนี่ยท่านผู้ชมฮะใครมีเหรียญ5 บาท9เหรียญปอปาอดพูดไม่ได้นะเพราะว่าเห็นเจ้าของท่านนี้เขาส่งมาแล้วก็แล้วเปิดกล่องนี้ไปเรื่อยเนาะ ก็คือเขาแม่นมากเลยท่านผู้ชมพูดภาษาบ้านนอกแบบบ้านป้าแม่นมากเลยเป็นครุฑเก้าเหลี่ยมเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะใครที่มีเก็บไว้อยู่ตอนนี้10เหรียญ20เหรียญ50เหรียญหรือว่า100เหรียญเนี่ย ถ้าท่านเห็นปาส่องกล้องแล้วบอกว่าเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องห่วงฮะแท้ท่านได้ตังค์นะถ้าหากไม่แท้ก็ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาต้องสุ่มเสี่ยงมาเอาอย่างเจ้าเนี่ยเขาเคยส่งให้ปาเป็นร้อยๆเหรียญนะน้องแอดเมลกระซิบบอกเมื่อกี้นี้ปาไม่คิดว่าจะเป็นนักสะสมคนเดิมที่ปารู้สึกฉงนใจก็เป็นนักสะสมคนเดิมที่กล้าส่งให้ช่องของปางวดที่แล้วนานแล้วแหละน้องแอดมินมาบอกปาถึงจำได้ท่านนี้เคยส่งให้ปาโอ้โหส่งมาล็อตนั้นท่านผู้ชมมาเยอะมากเขากล้าส่งกล้าปาตรวจแล้วเขาก็กล้าผ่านเนี่ยอย่างคลิปเนี่ยเขากล้าให้ตรวจแล้วเขาก็กล้าเป็นเหรียญที่ผ่านนะโอเคไหมฮะ อ่ะขอบคุณสำหรับนักสะสมท่านแรกที่ส่งเหรียญมาช่องปา ขอดูตรงนี้หนึ่งฮะกล่องที่2เนาะกล่องที่2ท่านผู้ชมฮะลืมให้ดูกล่องกันเลยไม่เป็นไรเนาะเพราะปาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามอยู่แล้วคราวหน้าปาจะขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามแล้วก็จังหวัดเท่านั้นเองนะไม่บอกว่าอยู่ตำบลหนใดไม่บอกว่าอยู่อำเภอใดแต่ปาอาจจะคราวหน้านะเพราะว่าปาอาจจะขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันบ้างเนาะเป็นเรื่องธรรมดาที่ทางช่องก็อยากจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามนิดนึงแต่ว่าปาจะไม่บอกว่าท่านอยู่อำเภออะไรหมู่บ้านอะไรเลขบ้านเลขที่อะไรเนาะ ปาว่าน่าจะดูดีในการทำคลิป <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมฮะนี้เป็นกล่องที่2กล่องที่2เหรียญที่ส่งมาท่านผู้ชมฮะอ่ะเป็นเหรียญร5ตราแผ่นดิน อ่ะเดี๋ยวปาขอส่องท่านผู้ชมฮะมีปลอมแล้วก็มีผิดเนื้อด้วยนะผิดเนื้อเนี่ยปาไม่มั่นใจว่าจงใจปลอมมาตั้งแต่ยุคโน้นหรือเปล่า นะปามีเหรียญผิดเนื้อด้วยแตกต่างจากเหรียญเนื้อเงินทั้งล้างทั้งขัดทั้งลงน้ำยาล้างเงินนะท่านผู้ชมฮะเนื้อเหรียญนี่ผิดกันหมดเลยเดี๋ยวป้าจะเคยสัญญาว่าจะมาทำคลิปให้ดูแต่ยังไม่ทันได้ทำเลย <laughs> โอเคนะฮะเอาง่ายว่าเหรียญร5ตราแผ่นดินเนี่ยท่านผู้ชมมีเหรียญผิดเนื้อนะฮะมีระวังนะใครไปจับเหรียญมาให้ดูด้วยนะฮะ ทีนี้ค่อนข้างจะดูยากมากเลยเป็นเหรียญเก่าค่อนข้างมากแต่ดูแนวโน้มก็เป็นเหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป้าปาดูก่อนนะฮะต่อปาต้องขออนุญาตโอ้โหสภาพเหรียญเขาค่อนข้างจะ ไม่ผ่านการล้างมานะดีแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเขาค่อนข้างจะผ่านการใช้งานมาเยอะเลยแหละเนาะทางนั้นทางนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะดูแล้วก็เป็นของแท้แหละนะป้าปามีจุดดูของป้าปาแต่ว่าจุดที่ป้าปาดูงานนี้ลบเลือนหมดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าปาส่งข่าวกลับไปดูแล้วก็เป็นเหรียญแท้ท่านผู้ชมนะน่าจะแท้นี่คือเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอ ดูตาเปล่าส่องกล้องใหญ่ดูก็รู้ว่าน่าจะเป็นเหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะนะนี่คือการันตีแบบสั้นๆหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ กล่องที่2ในเหรียญร5ตราแผ่นดินไม่มีรอสอมา1เหรียญท่านผู้ชมฮะ2เหรียญวันนี้เราได้กันในกล่องที่2อันนี้เป็นเหรียญ2สลึง2462ท่านผู้ชมฮะแบบไม่มีจุดโดยปกติธรรมดาเหรียญเนี่ยจะแพงตรงมีจุดนะฮะนอกก็มีข้อมูลมานะก็มีข้อมูลมามีส่วนผสมที่แตกต่างช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกไงท่านผู้ชมนะก็เนื้อเงินแพงบ้างอะไรบ้างก็ปรับเปลี่ยนท่านผู้ชมฮะจาก อะไรเอ่ยตั้งแต่รุ่นนั้นก็มีเนื้อเงินผสมเนื้อทองแดงนะฮะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มาทำสัญลักษณ์กันไว้สำหรับปี62เนี่ยท่านผู้ชมฮะก็มีทั้งไม่มีจุดมีจุดนี่ผลิตเป็นรุ่นแรกนะผลิตเป็นครั้งแรกพอมาครั้งที่2ที่มีจุดเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าเขาเรียกอะไรล่ะแบบ เนื้อเงินฮะโลหะเงินขาดแคลนนะก็ใช้ส่วนผสมของทองแดงเข้าไป เป็นเท่าไหร่นะท่านผู้ชมฮะ50 50 35 ต่อ 65 รู้สึกว่าจะเป็น2ครั้งเราจะเห็นว่า เหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่6ท่านผู้ชมฮะบางเหรียญนะจะออกเป็นเนื้อสีเหลืองๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าส่วนผสมเขานั่นแหละท่านผู้ชมบางเหรียญนั่นแหละนะอันนี้เป็นเนื้อเงินแบบส่วนผสมแบบ มาตรฐานนะผู้ชมฮะนะ เนื้อเงินยกตัวอย่างเนื้อเงิน90นะเนื้อทองแดง 10% อะไรประมาณนั้นสำหรับมาตรฐานพูดถึงว่าท่านผู้ชมครับประมาณนี้ป้าก็จำไม่ได้แต่ว่ารุ่นที่2ที่ผลิตมาช่วงที่เกิดสงครามโลกแล้วอะไรประมาณสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะ โลหะเงินขาดแคลนก็ใช้ส่วนผสมของโลหะทองแดงนะเข้าไปเป็นส่วนผสมที่มากเปอร์เซ็นต์กว่าเดิมฉะนั้นเหรียญบางเหรียญ รอพศ2462ท่านผู้ชมมาแบบมีจุดนะบางเหรียญ นะบางเหรียญเขาจะเป็นเนื้อออกเหลืองๆเพราะเขามีส่วนผสมของทองแดงค่อนข้างจะมากไงท่านผู้ชมนะข้อมูลมีเยอะนะที่จริงปอปาจะมานั่งพูดต้องใช้เวลานานแล้วปอปาก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตา จะทำตรงนี้ด้วยเพราะว่ามาทำยุคใหม่ก็เป็นยุคที่เป็นเหรียญ <laughs> แบบนี้เยอะไปใช่ไหมฮะเราก็ไม่ได้เข้าไปศึกษาตรงนี้บางคนก็จบแบบขั้นเทพเลยนะปอปานับถือมากเลยเจ้าของช่อง YouTube บางคนนะบางท่านนะเขาจบแบบขั้นเทพเลยอันนี้ก็ผ่านการใช้งานเยอะเลย2สลึง2462แบบไม่มีจุดท่านผู้ชมฮะ นะปัจจุบันวันนี้ก็ซื้อขายกันก็มี หลัก หลักร้อยท่านผู้ชมฮะถ้าสวยจริงๆก็มีหลักพันแล้วก็มีราคาสูงด้วย1บาทรัชกาลที่6เช่นเดียวกัน1บาทรัชกาลที่6ท่านผู้ชมฮะก็รูปลักษณ์แบบนี้นะถ้าเป็นปีที่ ราคาขายไม่ค่อยแพงก็เป็นปี24เท่าไหร่ท่านผู้ชมว่า2466 60ใช่ไหมแล้วก็2459นะยอดจำนวนการผลิตเขาเยอะปาฝากบอกตรงนี้เลยนะว่าปี2459กับ2460ยอดจำนวนการผลิตเยอะกว่าไข่เพื่อนเลยนะราคารับซื้อเข้าเนี่ยก็จะถูกกว่าไข่เพื่อนเหมือนกันโอเคเนาะอ่ะผ่านไปต้องหลายนาทีแล้ววันนี้มาเปิดกล่องรับเหรียญท่านผู้ชมฮะนะเราได้เหรียญมาประมาณนี้อ่ะ ท่านผู้ชมฮะถือว่าเป็นเหรียญหายากพอสมควรนะถ้ายิ่งมีจุดยากกว่านี้ด้วยซ้ำนี่คือ2สลึงช้าง3เสียนของรัชกาลที่6แล้วก็ได้ของรัชกาลที่5ฮะท่านมาคู่กันเลยท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นฮะ ติดตามเรื่องเหรียญของรัชกาลที่9นะเป็นเหรียญ5บาทครุฑเก้าเหลี่ยมที่ผ่านการตรวจสอบจากผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วผ่านหมดเลยป.ปลาจะขอย้ำตรงนี้นะว่าใครมีเหรียญแบบนี้สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะวันนี้ป.ปลาเปิดกล่องเล็กๆท่านผู้ชมฮะมีเหรียญไม่มากนะแต่อยากให้รู้ว่านี่คือเหรียญที่ มีความมาตรฐานนักสะสมชอบท่านผู้ชมฮะนักสะสมตามหาถึงแม้ว่าจะไม่ตามหาระดับขั้นเทพก็ตามแต่ว่าเหรียญแบบนี้มีการซื้อขายกันได้ค่อนข้างตลอดท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอวันไหนวันนี้วันหน้าพบเจอกันใหม่วันนี้ป.ปลามาเปิดกล่อง2กล่องเลยท่านผู้ชมฮะเปิดกล่อง2กล่องเราได้กันมา2กล่องแล้วก็ได้เหรียญมาประมาณนี้ ใครมีเหรียญแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะนะหรือว่าเหรียญอื่นๆโอเคที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปเดี๋ยวป.ปลาจะเดินหน้าทำเหรียญย้อนยุคแบบนี้อีกนะเป็นเรื่องธรรมดาที่ป.ปลาต้องเดินหน้าทำเหรียญแบบนี้จะได้ช่องป.ปลาจะได้รับซื้อเหรียญหลายชนิดราคาแต่ก็ต้อง ท่านผู้ชมฮะต้องมาตรฐานพอสมควรสำหรับตัวป.ปลานะฮะเขาเหรียญเขามาตรฐานอยู่แล้วท่านมีเหรียญมาตรฐานอยู่แล้วต่อตัวป.ปลาเนี่ยต้องมาตรฐานไปมากกว่านี้โอเคเนาะฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ